สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่มแห่งหนึ่งนะคะ แยกอโศก
มออะไร
มศวไม่มีตัวเอฟเฟกต์ดีมากวันนี้นะคะมี open house ซึ่งเรามาทำอะไรเราก็ยังไม่รู้เลยค่ะ ไปดูกันเลยจ้า
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ใช่แล้ว วันนี้ก็คือเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ Open House ของมศว ซึ่งก็คือคณะเราด้วย คณะบริหารธุรกิจ
ตอนนี้เราก็อยู่กับ เอ็ม ซี จี เค มุกนั่นเอง
อย่า
วันนี้มาทำอะไรกัน
มีใครตรงนู้น วันนี้นะคะเราก็มาจัดงาน Open House มศว ปี สองพันยี่สิบ ไหนปีนี้มันพิเศษยังไง
ก็คือปีนี้เป็นธีมสวนสนุก
ใช่
ต้อนรับเอ่อไวรัสหนึ่งชนิด
สรุปว่ารับไป
ใช่ คือปีนี้อ่ะก็คือจะมาอัด
ให้ดูว่าปีนี้
บรรยากาศเป็นยังไง
ใช่ เพราะว่าปีก่อนหน้านี้ก็คือแบบคนจะเยอะมากๆเลยใช่ไหมปีนี้เขาก็จะมีการจำกัดรอบ
ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะ walk in เข้ามา เพราะว่าต้องมีการลงทะเบียนล่วงหน้า ซึ่งคณะเราเป็นคณะบริหารธุรกิจเพื่อสังคม เอกอะไรคะ
ธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ นี่มีชาวบ้านหนึ่งเสริมด้วย
บริหารปีนี้เราจัดธีมอะไรนะ คือมอมันเป็นสวนสนุกใช่ไหม
ก็คือตัวร้ายค่ะ ส่วนเอกเราก็คือตัวร้ายใน The Jungle ก็คือสกานั่นเอง The ใน The Lion King
คณะเราเป็นคณะแบบว่าน้องใหม่เพิ่งแบบเปิดตัวได้ประมาณ
ใช่
รุ่นเราเป็นรุ่นที่สอง
รุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นที่สามรุ่นที่กำลังจะเข้าใหม่ก็คือเป็นรุ่นที่สี่
ถ้าพูดถึงเอกเราอะคือเอกเราก็ไม่ได้เรียนเยอะขนาดนั้นรู้สึกแบบว่าค่อนข้างเรียนน้อยด้วยซ้ำแต่ว่าการบ้านคืองานเยอะ
การบ้านไม่การบ้านเราเยอะตอนปีสอง
ไม่ ใช่
ปีหนึ่งคือแบบว่าสบาย
slow life มาก
ชีวิต
ที่องครักษ์คือแบบ
จริง เออจะบอกว่า
ภาคปกติอะของมศวก็คือจะเรียนที่
องครักษ์
แล้วก็พอปีสองก็คือจะขึ้นมาที่ประสานมิตรส่วนเด็กพิเศษก็คือภาคภาคพิเศษไม่ใช่เด็ก
ไม่แต่เราไม่แน่ใจว่าปีต่อไปอ่ะคือจะมีภาคพิเศษอยู่ไหมเพราะว่าพอปีรุ่นน้องอ่ะก็ไม่มีภาคพิเศษแล้วเพราะว่าปีเราอ่ะมีภาคพิเศษอยู่กี่คน คนหนึ่งคือเรียนแบบเหงาเหงา
คนเดียว ภาคพิเศษของปีที่แล้วก็คือเปิดรับคนนอกเข้านะไม่ใช่เฉพาะแค่นักแบบนักเรียนอ่ะเออเป็นคนทำงานก็คือมาเรียน
พิเศษมันดีตรงที่ว่าแบบว่าเราสามารถทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยได้ เพราะว่ามันจะเรียนตอนภาคเย็น
ใช่
ภาคเย็นถึงค่ำ
แต่ว่าปีนี้ก็ไม่มีแล้ว
ใช่
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้เรานั่งอยู่ที่พื้นก็เพราะว่าเรารอน้อง
คือจริงๆวันนี้เรามาอัดเพราะว่าเรามาจัดจัดกิจกรรมของคณะเราก็คือเอกเราที่ดูแลน้อง แต่ว่าคือตอนนี้ยังไม่มีน้องมาให้ดูแล
คือปีหน้าก็ช่วยมาหน่อยนะทุกคน คณะเราเขาเปิดรับกี่รอบนะมุก
เปิดรับทั้งสามรอบก็คือรอบสาม
รอบสี่รอบห้า
ฝากทุกคนนะ เอ่อ เดี๋ยวค่อยมาติดตามรายละเอียดแบบมากกว่านี้ คลิปหน้า
คลิปหน้าถ้าสนใจทำไง คอมเมนต์
คอมเมนต์
โอเค ทุกคน เจอกัน
เจอกัน